สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแอนอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 10 ชั่งตวงวัดนะคะ เราเรียนกันไปแล้ว 2 วันนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนไปก็คือการชั่งและอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่ง การตวงและอุปกรณ์ที่ใช้ในการตวงนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการวัดและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดนะคะ ในการชั่งมีตาชั่งอยู่หลายรูปแบบนะคะ เราก็ควรเลือกใช้ให้ถูกกับลักษณะของแต่ละชนิดใช่ไหมคะ และในการตวงนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักว่าเด็กๆควรจะใช้อุปกรณ์ใดในการตวงอะไรใช่ไหมคะ เช่นถ้าต้องการจะตวงนม เด็กๆเอาตาชั่งไปตวงได้ไหม ไม่ได้ จะต้องใช้อะไรคะ ถ้วยตวงนั่นเอง อันนี้ไม่ใช่ ตลับเมตรไปตวงก็ไม่ได้ ต้องใช้ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง การวัดค่ะ การวัดและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัด การวัดคืออะไร การวัดก็คือการหาความยาวของสิ่งของจากตำแหน่งหนึ่งไปยังตำแหน่งหนึ่งนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดก็มีตั้งแต่ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัด ตลับเมตรนะคะ ที่วัดส่วนสูงนะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้รู้จัก อุปกรณ์นะคะ ที่เกี่ยวกับการวัด ไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ มีความยาวเป็นเซนติเมตร ตัวอย่างที่ครูแอนนำมาให้เด็กๆดู เขากำลังวัดดินสอใช่ไหมคะ ดินสอมีความยาวเท่าไหร่คะนั่น ปลายอยู่ตรงเลข0ท้ายอยู่ตรงเลข6มีความยาวเท่ากับ6เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ไม้บรรทัดภาษาไทยออกเสียงว่ามอไอไม้ไม่โทไม้บออันบันทออะดอทัด ไม้บรรทัด ภาษาอังกฤษบอกว่า ruler ruler ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดมีหน่วยเป็นเซนติเมตร เป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาวนะคะ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ไม้บรรทัดบางอันจะมี ความยาวของเมตรบอกด้วยนะคะ อย่างเช่นไม้บรรทัดอันนี้มีความยาว 30 เซนติเมตร มีความยาวแบบเมตรเรียกว่า 12 เมตรนะคะ ต่อไป เครื่องวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือตลับเมตรนะคะ ตลับเมตร ใช้สำหรับวัดโต๊ะ ความกว้างของโต๊ะ ความกว้างของกล่องนะคะ ของประตูอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะไม่นิยมนำมาวัดความยาวของอะไรคะ ดินสอไม่จำเป็นต้องใช้ตลับเมตร เพราะว่ามันสั้นๆเล็กๆเนาะใช้อะไรแทนไม้บรรทัดนะคะ ตลับเมตรก็จะมีลักษณะแบบนี้ ในตลับนี้ก็จะมี ตัวที่บอกความกว้างความยาวเนี่ยอยู่ข้างในพอเราจะใช้ก็คือดึงออกมานะคะ มาดึงออกมาเหมือนภาพนี้เลย ดึงออกมาวัดความกว้างของไม้เห็นไหมคะ ต่อไปสายวัดตัวนะคะสายวัดตัว เด็กๆจะ ผู้ปกครองหลายคนเคยไปวัดตัวตัดเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เขาจะไม่นิยมใช้ไม้บรรทัดวัดตัวใช่ไหมเพราะมันวัดความกว้างความ ยาวของแขนของลำแขนไม่ได้วัดเอวรอบเอววัดไม่ได้ค่ะต้องใช้สายวัดนะคะซึ่งจะเหมาะสมที่สุดนะคะสายวัดนี้ใช้สำหรับวัดตัวในการตัดชุด นะคะ และถ้าต้องการวัดความสูงก็จะใช้เครื่องวัดส่วนสูงนะคะเราจะไม่ใช้ไม้บรรทัดไปวัดนะคะเป็นเครื่องวัดที่มีมาตรฐานนะคะก็จะมีตัวเลขกำกับบอกด้วยว่าสูงเท่าไหร่เห็นเด็ก3คนนี้ไหมคะ เขาก็จะมีส่วนสูงแต่ละคนที่แตกต่างกันตามเครื่องวัดส่วนสูงใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ดูค่ะจากที่ครูแอนสอนไปเมื่อกี้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดก็จะมีไม้บรรทัดตลับเมตรที่วัดส่วนสูงสายวัดตัวใช่ไหมคะ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละชนิดมีความจำกัดเฉพาะตัวของเขาก็คืออย่างตลับเมตรก็คือไปวัดงานไม้งานที่เกี่ยวกับโต๊ะของใหญ่ๆใช่ไหมคะถ้าจะวัดของเล็กๆก็จะใช้ไม้บรรทัดใช้ในการขีดเขียนขีดเส้นใต้ก็จะใช้อะไรคะที่เด็กๆใช้ประจำไม้บรรทัดนะคะเราจะไม่เอาสายวัดเนี่ยมาขีดเส้นใต้ คำตอบแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะสายวัดจะต้องใช้สำหรับวัดตัวนะ นี่ก็คือที่ใช้สำหรับในการวัดทีนี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันภาพที่1คือ ไม้บรรทัดภาพที่2ตลับเมตรภาพที่3คือ ไม้เมตรและภาพที่4คือ สายวัดตัวเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะเยี่ยมจริงๆ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมี live worksheet ให้เด็กๆได้ทำนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูแอนจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะหลังจากที่เด็กดูคลิปนี้แล้วนะคะ เป็นการวัดโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะหาความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะมีดินสอช้อนยางลบและกรรไกรนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะดินสอยาวเท่าไหร่คะนี่ตรงกับเลข6ปลายอยู่ที่เลข6ยาวกี่เซนคะ6เซนเด็กๆก็เติมคำตอบ6เซนลงไปนะคะ ยางลบยางลบยาวเท่าไหร่3ใช่ไหมคะตรงกับเลข3เขียนเลข3ลงไป ช้อนตรงกับเลขอะไรคะ8ก็เขียนเลข8ช้อนมีความยาว8เซนติเมตรและกรรไกรมีความยาว12เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ลิปสติกมีความยาวเท่าไหร่5เซนติเมตรดินสอยาแท่งยักษ์ใหญ่มีความยาว10เซนติเมตรแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูแอนก็จะส่ง live worksheet เข้าไปให้เด็กๆค่ะ จบแล้วค่ะการสอนในเรื่องการวัดนะคะเรามีอุปกรณ์หลายอย่างที่เด็กได้รู้จักในวันนี้นะ คุณค่าพระวรสารที่เกี่ยวข้องในวันนี้ก็คือยังอยู่ที่เรื่องความจริงความซื่อสัตย์นะคะ การวัดสามารถบอก ความยาวที่เป็นความจริงให้กับเราได้ เช่น ต้องการทราบว่าดินสอแท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร เราก็เอาไม้บรรทัดมาวัด 13 เซนติเมตร เป็นความจริงนะคะ และ ความซื่อสัตย์ เมื่อได้ ค่าที่ถูกต้อง เราก็ต้องแจ้งค่าที่ถูกต้อง ซื่อตรง ไม่โกหก ไม่ บอกในสิ่งที่ไม่ตรง เช่น วัด ผ้าได้1 เมตร ไปบอกว่าครึ่งเมตรได้ไหมคะ ไม่ได้ อันนี้ยังไม่ซื่อตรง แต่ถ้าเด็กๆวัดได้1 เมตร แล้วบอกคุณครูว่า1 เมตร แสดงว่าซื่อตรงไหม ถูกต้องค่ะ เราจะต้องพูดความจริงและความซื่อตรงเท่านั้นนะคะ วันนี้ครูแอนก็จบคลิปการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมส่งภาพกิจกรรมการทำความดีเข้ามาเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ครูแอนก็ลาไปก่อนกับหน่วย ชั่งตวงวัดเรื่องการวัดนะคะ Bye see you แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ